สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนจะไปฟังงวดนี้ไปสรุปผลงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วนะคะให้เด่นอยู่ที่สามนะคะ วิ่งแปดแล้วก็วิ่งเจ็ดนะคะ ก็จะเข้าชุดวิ่งนะคะ วิ่งเจ็ดก็เข้าเจ็ดเก้านะคะ แต่ออกเก้าเจ็ดนะคะ สายวิ่งก็น่าจะโอเคนะคะ ไปสรุปผลงวดต่อไปกันเลยค่ะ งวดนี้นะคะให้เด่นอยู่ที่เก้านะคะ วิ่งสี่แล้วก็วิ่งห้านะคะ เก้านะคะก็จะให้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า แล้วก็เก้าหกนะคะ สี่นะคะ สี่ก็จะให้ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้า แล้วก็สี่หกนะคะ ส่วนห้านะคะ ห้าก็จะให้ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ห้าหกนะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็จะให้เก้าเก้า สี่สี่ แล้วก็ห้าห้านะคะ ชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวก็จะให้ ศูนย์เก้าหนึ่ง ห้าสี่เก้า หนึ่งห้าสอง แล้วก็เก้าสี่ห้านะคะ เก้าสี่ห้ามีแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นแปดเก้าศูนย์ก็ได้นะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ